สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูโร 2020 รอบคัดเลือกนัดแรกกันดีกว่าฮะ ประจำคืนวันเสาร์ที่ 23 มีนาคม 2019 นั่นเอง เริ่มต้นกันที่กลุ่ม D จอร์เจียแพ้คาบ้านให้กับสวิตเซอร์แลนด์ไป 0-2 และก็กิบรอลตาร์ฮะแพ้ให้กับไอร์แลนด์ไป 0-1 กลุ่ม F มอลตาเฉือนเอาชนะหมู่เกาะแฟโรไป 2-1 สวีเดนก็เฉือนเอาชนะโรมาเนียไป 2-1 สเปนเอาชนะนอร์เวย์ไป 2-1 เช่นกันนะฮะ แล้วก็ปิดท้ายกันที่กลุ่ม J บอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนาเฉือนเอาชนะอาร์เมเนียไป 2-1 อิตาลีเอาชนะฟินแลนด์ไป 2-0 แล้วก็ปิดท้ายด้วยลิกเทนสไตน์แพ้คาบ้านให้กับกรีซไป 0-2 ด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดเลยดีกว่าครับว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่กลุ่ม D ก่อนดีกว่าฮะ ตอนนี้อันดับ 1 เป็นสวิตเซอร์แลนด์มีอยู่ 3 คะแนน อันดับ 2 ไอร์แลนด์ 3 คะแนน อันดับ 3 เดนมาร์กครับยังไม่ได้เตะ อันดับ 4 กิบรอลตาร์0คะแนน แล้วก็อันดับ 5 จอร์เจียก็ 0 คะแนน มากันที่กลุ่ม F ครับ ตอนนี้อันดับ 1 มีด้วยกัน 3 ทีมครับ มอลตา สเปน แล้วก็สวีเดนครับ มีทีมละ 3 คะแนน แล้วก็ประตูได้เสียเท่ากันด้วย ส่วนอันดับที่ 4 ร่วมกัน 3 ทีมครับ หมู่เกาะแฟโร นอร์เวย์ แล้วก็โรมาเนียฮะ มีทีมละ 0 คะแนน แล้วก็ประตูได้เสีย-1 เหมือนกัน มาปิดท้ายกันที่กลุ่ม J ฮะ ตอนนี้อันดับ 1 ร่วมครับ มีด้วยกัน 2 ทีม กรีซกับอิตาลีมีทีมละ 3 คะแนน ประตูได้เสียบวก 2 ฮะ อันดับ 3 บอสเนีย 3 คะแนนเช่นกัน แต่ว่าประตูได้เสียบวก 1 อันดับ 4 อาร์เมเนีย 0 คะแนน อันดับ 5 ฟินแลนด์ 0 คะแนนครับ แล้วก็อันดับ 6 ลิกเทนสไตน์ก็ 0 คะแนน และในส่วนของดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นของราฮีม สเตอร์ลิงจากอังกฤษฮะที่ซัดไป 3 ประตู เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมยูโร 2020 รอบคัดเลือกครับผมเข้าสู่นัดที่ 2 แล้วประจำคืนวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม 2019 นั่นเอง เริ่มต้นกันที่ไอร์แลนด์เหนือครับเปิดบ้านเจอกับเบลารุส เนเธอร์แลนด์จะพบกับเยอรมนี เวลส์จะเปิดบ้านเจอกับสโลวาเกีย ฮังการีเจอโครเอเชีย อิสราเอลพบกับออสเตรีย โปแลนด์จะเจอกับลัตเวีย สโลวีเนียพบมาซิโดเนีย คาซัคสถานเปิดบ้านเจอกับรัสเซีย ซานมาริโนจะพบกับทางสกอตแลนด์ แล้วก็ปิดท้ายด้วยไซปรัสเจอกับเบลเยียมนั่นเอง ซึ่งผลการแข่งขันและสถานการณ์จะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนครับผมก็เดี๋ยวหลังเกมเตะจบในคืนวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันใหม่อีกทีนะฮะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน สวัสดีครับ